เอาข้าวที่กินเหลือเราก็เอามาให้เป็ดกิน ให้เป็ดให้ไก่เสร็จแล้วเราก็มานึ่งข้าวเหนียว เตรียมอาหารเย็น คุณแม่ก็จะปอกมะเขือมะเขืออันนี้ก็ได้มาจากนครพนมนะคะ
ใส่ปลาทูไหม นี่ไง
ญาติส่งมาให้
จริง
ข้าวเหนียวร้อนๆก็สุกแล้ว
ร้อน
อืมเอาไว้กินกับซุปมะเขือนี่หน้าตาซุปมะเขือน่ากินไหม
ซุปมะเขือ
เขือมาแต่ไส
จ๊ะ
มะเขือนครพนม
แซ่บทุกอย่าง
วัด
เราก็จะย่างหมากลิ้นฟ้าหรือเพกา
อืม
ไข่ต้มก็กินกับพริกน้ำปลาแซ่บๆ
อะไรเปรี้ยว ไม่ไม่ อืมเขากินข้าวเหนียว กินเลยค่ะ เสร็จแล้วจ้า ต้มมะเขือ กินกับซุปมะเขืออีกแล้ว เยนาง สุดยอด อันนี้หมักลิ้นไม้ ใช่ไหม ลิ้นไม้ อันนี้กินกับไข่ต้ม แซ่บไหมอันเนี้ย อืม
แตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม <laughs> ตัดด้วยของหวานล้างปาก